สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยจะมาทำยำส้มโอนะคะ ก็จะใช้เป็นน้ำยำเหมือน กับน้ำยำถั่วพูนะคะ พี่อ้อยทำแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เนาะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำกะทินะคะ น้ำพริกเผา แล้วก็ใส่น้ำมะขาม น้ำมะนาว ขอคลุกตรงนี้ก่อนนะ ถ้าชอบมันมากๆนะคะ ก็ เติมหัวกะทิลงไปได้อีกเนาะ เมื่อกี้พี่อ้อยจริงๆพี่อ้อยเดินคล่องไว้แล้วล่ะ พอดีฝนตกออกไปเก็บผ้า จะเป็นมะพร้าวคั่วนะคะ แล้วก็ เป็นถั่วป่นนะคะที่ทำเอาไว้ ไม่ใส่เยอะนะคะ เพราะว่าถ้าทานไม่ทันแล้วก็จะไม่อร่อย หอมซอยค่ะ หอมเจียว หอมเจียว ไม่ใช่หอมซอย ตรงนี้จะได้ความเปรี้ยวจากส้มโอนะคะ สำหรับหลายๆคนถ้าไม่อยากแบบ ทานส้มโอเปรี้ยวๆเนาะ ทำแบบนี้ได้เลย เดี๋ยวเอาใส่จานกัน แป๊บนึงนะคะ หอมตัว มะพร้าวคั่วนะคะ แล้วก็ ตัวเครื่องปรุงเนาะ ตรงนี้นะคะสำหรับคนที่ไม่ได้ทานเหมือนพี่อ้อยเนาะ เราจะไปใส่เป็น กุ้งแห้งทอดกรอบๆนะคะ แล้วก็โรย ถ้าชอบแฉะๆนะคะ ก็ราดน้ำได้ ราดน้ำลงไปได้อีกนะคะ พี่อ้อยไม่ได้ราดกะทิเนาะ เพราะว่าตัวในน้ำปรุงเนี่ยพี่อ้อยใส่กะทิลงไปอยู่แล้ว ที่ทำน้ำปรุงตัวนี้ไว้เพราะว่ายำมะม่วงได้นะคะ อันนี้เป็นหอมเจียวเนาะ ตัวพริกนะคะไม่ได้เพิ่มแล้วนะคะ เพราะว่าใส่ลงไปในน้ำปรุงแล้ว ถ้าเพิ่มลงไปก็จะเผ็ดเนาะ ถ้าชอบเป็นใบชะพลูนะคะ เอาใบชะพลูทอดกรอบๆมา ทานก็อร่อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ยำส้มโอ ทำเป็นมังสวิรัตินะคะ ถ้า หลายๆคนถ้าไม่ได้ทานมังก็จะไปใส่เป็นกุ้งแห้งหรืออะไรก็ได้นะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบพี่อ้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะ แล้วพี่อ้อยก็ฝากช่อง หลานชายนะคะ ไว้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานไว้ใต้ช่องเนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ